สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้
สวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวทะเลกับ แม่บ้านเดนมาร์ก
แม่บ้านเดนมาร์กค่ะ
กับน้องมูนิกนะคะพี่น้องจ๋า ตอนนี้กำลังขับรถกลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้ที่เดนมาร์กกี่โมงแล้วครับแม่บ้านเดนมาร์ก
เดนมาร์กจะทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ
จะทุ่มแล้วเนาะ
อากาศดีมากค่ะ ที่เดนมาร์กช่วงนี้อากาศร้อน อากาศร้อนเท่าๆกับเอ่อทางเมืองไทยเลยนะคะ แดดแรงมาก มาเที่ยวทะเลกันนะคะ
จ้ะ พรุ่งนี้แม่บ้านเดนมาร์กก็จะไปเดนมาร์กเลยไอไปเมืองไทยแล้วนะคะพี่น้องจ๋า
ไปเมืองไทย ไปเที่ยวเมืองไทยค่ะ
ไปเที่ยวเมืองไทยพรุ่งนี้ ถ้า เอฟ ซี รู้จักน้องแม่บ้านเดนมาร์กก็มาทักทายได้นะคะพี่น้องจ๋า พรุ่งนี้บิน
เดินทางพรุ่งนี้นะคะ
เนี่ย
บ่ายๆ มาเล่นน้ำทะเลส่งท้าย เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำทะเลที่เมืองไทยนะคะ วันนี้ยายอีทพามาเล่นน้ำ
พามาเล่นน้ำทะเลที่เดนมาร์ก
พามาชมทะเล อันนี้ก็ไม่ไกลจากบ้านเนาะ ขี่รถกันออกมา
ไม่ไกล ไม่ไกล
ขนาด ยุ่งนะเนี่ยแพ็คของกัน วันนี้ก็ไปไอ้นั้นไปสถานทูตกัน ไปทำพาสปอร์ตไทยนะคะ เสร็จแล้วก็เลยมาชมทะเลกัน อากาศร้อนมาก
อากาศร้อนนะวันนี้
อืม ร้อนอบอ้าวมากที่เดนมาร์ก
ที่เดนมาร์ก
แดดก็แรงมาก ไปทางนี้จ้ะ
หลงทางหลงทาง
อืม เนี่ย อันนี้หัวน้ำตาลนะเนี่ยเขากำลังปลูก
จ้ะ
ถ้าเป็นบ้านเราก็มันสำปะหลัง
ไม่ใช่เนาะต้นอ้อยเหมือนกับต้น
นะไม่ ไม่ช่วงเนี้ย อ๋อ มันเป็นในหัวน้ำตาลนะฮะ
จ้ะ
อ้อยใช่ไหม
ที่เขา จ้ะ ที่เขาไปทำน้ำตาลเนาะ
อ่าหัวขาว
ที่บ้านเรา จ้ะ เขาเรียกโซโออะ
ๆ เนี่ย ที่เดนมาร์กเขาจะปลูกสลับกัน
นะ
เขาจะปลูกสลับกันกับข้าวกับเอ งากับอะไร แต่ละปีเนาะ
จ้ะ
ดูกระต่ายกระต่ายมันหากินใบอันนี้
เนี่ย
ของชอบกระต่าย
ยามเย็นเนี่ยเสอ ธรรมชาติสวยงามสวยงามมาก
อ่า
เพราะว่ามีสัตว์บางทีก็กวางเนาะกวางน้อย
ข้างหลังก็โมนิก โมนิกสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> น้องหลานโมนิก
กินอะไรนะ
โมนิก
อุ้ยวันนี้กี่องศาเนี่ยวันเนี้ย ไม่สามสิบเลยหรือ
ยี่สิบค่ะ ยี่สิบองศา
ยี่สิบองศาโหแต่ร้อนเนาะ
จ้ะร้อนมาก
แต่ดีนะที่มีนั้นไหนอะ
จ้ะ ร้อนมาก
อืมแต่ดีนะที่มีลมวันเนี้ย
โอ้ จ้ะ โอ้ยที่ทะเลวันนี้ลมแรงเนาะ
ลมแรงไม่อยากเล่นนานเพราะว่าไอ้เดี๋ยวไม่สบายอ่ะ
คลื่น คลื่น คลื่นแรงมากวันนี้
เด็กเขาก็ชอบเลยนะน้ำทะเล
ใช่
ทะเลตรงนี้คนไม่ค่อยรู้จักเนาะ
ไม่ค่อยรู้จัก
ไม่ค่อยมีใครมาตรงนี้
จ้ะ
แต่น้ำทะเลสวย แล้วก็ไม่ค่อยมีหินด้วยนะตรงเนี้ย
ไม่ค่อยมีหินทรายเยอะทรายสวย
อ่า ทรายละเอียดมากทรายสวย
จ้ะ
ทะเลยุโรปส่วนมากไม่เหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเราจะเป็นทรายเรียบๆแต่ที่นี่จะเป็นแบบมีหิน
จ้ะ
เป็นน้ำทะเลขุดอะ น้ำทะเลขุดสาหร่ายก็ เน่า แดดแรงทุกคนวันนี้
แดดแรงมาก โอ้โหแดด แดดเหลือเชื่อ
แดดแรง ไปค่ะกลับบ้านกันวันนี้ ยายอีทเป็นโซเฟอร์
โชเฟอร์คนสวย
<laughs>
คนก็นั่งข้างๆก็สวย
สวย สวยไปหมดเลยไม่เหลือเลย ช่วงนี้ข้าวก็กำลังจะเก็บเกี่ยวแล้วเหลืองแล้วเนาะแก่แล้ว
เหลือง สวยมากเลย
รวงข้าวแก่แล้ว
ตอนนี้ จ้ะ
เนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยข้าวข้าวสาลี
เนี่ยสวยงามมาก
กลับไปเดี๋ยวไป แพ็คกระเป๋าต่อ
แพ็คกระเป๋า <laughs> เดี๋ยวไปแพ็คกระเป๋าต่อ
เตรียมของ
พารถเอ้ยพาขับรถชมวิวสวยๆด้วยกลับจากทะเล
ดูข้างหน้าไหม
จ้ะ
ดูข้างหน้าเนาะ
ได้จ้ะได้
เจอกันนะคะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยาอีทด้วยนะคะ แล้วก็ให้ช่องแม่บ้าน Danmark ด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ